แม่ฝากทางการไทยยังไงบ้างให้เจรจายังไงบ้าง
ฝากให้เจรจาอิสราเอลให้หยุดยิงจ้ะ
อืมเขาจะได้
เขาจะได้ปล่อยคนไทยกลับ ปล่อยลูกแม่กลับ
อืม ก็เห็นทางเขาปล่อยตัวอยู่สองคนนะวันก่อนแม่
จ้ะเห็นเห็นจ้ะ
ชื่นใจขึ้น
นั่น ชื่นแม่นั่นแหละแม่มีแรงใจขึ้นที่เห็น เขาปล่อย
อืม
จ้ะ
ก็อยากให้เขาเจรจาเนาะ
จ้าจ้าใช่จ้ะ
พ่อครับนี่ก็เวลาเท่าไหร่แล้วกี่วันแล้วนี่ครึ่งเดือนบ่
ครึ่งเดือนแล้วครับ ห้าวัน
ได้ข่าวคราวบ้างไหม
ก็ได้ข่าวแต่ว่าลูกปลอดภัยนะครับ แต่ก็ยังเป็นห่วงอยู่ ยังไม่เคยเห็นภาพลูกสักอีกสักภาพเลยเห็นแต่ภาพตอนแรกเลยที่โดนจับ
อืม อะไรนั้นใครบอกว่าปลอดภัยอยู่ตอน
ทางกรมแรงงานหรือข่าวดูทางข่าวเขาครับว่าตัวประกันปลอดภัย
อ๋อครับ แล้วก็อ่าได้ยินข่าวว่าเขาปล่อยสองคนแล้ววันก่อนเนาะ
ครับได้ยินข่าวว่าเขาปล่อยสองคน
รู้สึกชื่นใจขึ้น
ครับรู้สึกชื่นใจขึ้น
ครับ แล้วทีนี้เห็นว่ากลุ่มฮามาสเขา เขาจะปล่อยต่อเมื่ออิสราเอลหยุดยิงใช่ไหม
ครับผม
พอฝากถึงอิสราเอลยังไงบ้าง
ก็ฝากว่ายังไงคนไทยเราไม่เกี่ยวข้องก็ให้ปล่อยตัวไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็ฝากถึงอิสราเอลให้หยุดยิงก่อนไหมหรือยังไง
ครับผมอยากจะให้หยุดยิงก่อนครับ
ให้เขาได้ปล่อย
ครับผม
แล้วฝากทางการไทยให้ ฝากถึงอิสราเอลยังไงบ้างให้หยุดยิง
ก็ฝากทางการไทยให้ช่วยเจรจากันให้เขาหยุดยิงครับ
อิสราเอลให้เขาหยุดก่อน
จะได้ปล่อยลูก
ครับจะได้ปล่อยตัวลูกมา
อืม แล้วตอนนี้ก็คือนอนไม่หลับมาครึ่งเดือน
ครับ ก็ได้แต่รอแล้วครับ
ครับ แล้วที่ผ่านมาพ่อ นิมนต์พระทำอะไรบ้างครับ
ก็มา สวดบังสุกุลครับ บังสุกุลเป็น
เป็น
บังสุกุลเป็น
คุณเป็น
ครับผม
แล้วก็ทำพิธีอะไรอีก
ครับทำพิธี ต่อชะตาครับ
เราจะตาเนาะ
สะเดาะเคราะห์ให้ครับ
อ๋อสะดอกให้ลูกชาย
ครับ ครับผม
อืม แล้วก็ทีนี้พระเขาให้เอารูป
ครับ
ใส่ใส่อะไร
เอาไว้ใต้ฐานพระพุทธรูปนะครับ
อ๋อห้ามเอาออกเลยใช่ไหม
ครับ
จนกว่าอาจจะได้กลับมานะ
ครับ จนกว่าเจ้าตัวเขาจะมา
อืม ครับ อ่าพ่อกับแม่พอ เป็นยังไงบ้างตอนนี้สุขภาพ
ครับ ตอนนี้ก็ยังทำใจหน่อยหนึ่งครับ เพราะว่ายังรู้ข่าวดีหน่อยหนึ่ง
อืมรู้
ครับ พอมีความหวังหน่อยหนึ่ง
มีหวังหน่อย
ครับ
พอกินข้าว
นึง
ก็ชื่นใจกินข้าวได้หน่อยหนึ่งครับ
ได้บ้าง ครับ อืม
ก็ยังดีที่ว่าลูกเรายังปลอดภัยอยู่ที่เขาได้ยินข่าวมาว่าตัวประกันยังปลอดภัยดีแล้วก็เออมี
ครับ อืมครับ
จะดีมีแรงมีอะไรขึ้นมาชื่นใจไปหน่อยหนึ่ง
ครับ แล้วทางพระทางอะไรเขาดูดวงอะไรยังไงบ้าง
ครับเขาบอกว่ายังไม่เป็นไรครับเขาบอกว่ายังตัวประกันยังอันนี้อยู่
ดวงลูกยังแข็งอยู่
ดูดวงลูกยังแข็งอยู่ ยังไม่เป็นอะไร
รอดกลับมาแน่นอน
ครับรอบกันมาแน่นอนครับ
แน่นอน
อืมใช้เวลานิดหนึ่งใช่ไหม
ครับแต่ใช้เวลานิดนึง
ครับ ก็ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงบ้างพ่อ
ครับก็อยากจะให้ บุญกุศลที่ทำไปทุกสิ่งทุกอย่างที่ช่วยทำบุญ ให้ช่วยลูกติดตามกลับมาให้ปลอดภัยครับ
ขอแค่นี้
ครับผม